ค่ะกลับมาพบกับถอดสลักข่าวในช่วงสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมคะตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขก็กำลังเดินหน้าทำให้ประเทศไทยนั้นก้าวขึ้นเป็น ผู้นำด้านบริการสุขภาพระดับโลกนะคะโดยจะมีการจัดงานชื่อว่า Thailand Medical Hub Expo 2012 นะคะการจัดงานมหกรรมศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติเป็นงานมหกรรมแสดงศักยภาพและความพร้อมในการเป็นศูนย์กลางด้านการแพทย์สุขภาพนานาชาติ โดยชื่องานว่า Thailand Medical Hub Expo 2012 ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ระหว่างวันที่ 30 สิงหาคมถึง 2 กันยายน ณ ศูนย์แสดงสินค้าการประชุม Impact Challenger 2-3 เมืองทองธานี ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกา ภายในงานจะนำเสนอผลงานทางเทคโนโลยีและบริการเพื่อคนรักสุขภาพ จากสถานประกอบการแพทย์แผนไทย โรงพยาบาลและก็คลินิกชั้นนำทั้งจะมีการสัมมนาวิชาการและการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการในหลักสูตรต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายวิทยาบูรณศิริก็ได้พูดถึงนโยบาย ที่จะพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางสุขภาพเอเชียและนานาชาตินะคะ โดยได้มีแนวคิดว่านโยบายนั้นเน้นในการพัฒนาและส่งเสริมการจัดบริการสุขภาพนานาชาติ พัฒนาระบบโลจิสติกให้มีคุณภาพระดับมาตรฐานสากล และส่งเสริมการประชาสัมพันธ์และการตลาด ดำเนินงานแบบบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐและเอกชนสำหรับแผนยุทธศาสตร์ในการพัฒนาประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางสุขภาพของนานาชาติในปี 2555 ถึง 2559 ทางกรมได้สนับสนุนให้มีบริการสุขภาพเป็นเจ้าภาพหลักนะคะ โดยมีเป้าหมาย 4 เรื่องได้แก่ การรักษาพยาบาลเช่นทันตกรรม การรักษาโรคเฉพาะทางการพำนักระยะยาว และ 2 การส่งเสริมสุขภาพเช่นสปานวดเพื่อสุขภาพ 3. ผลิตภัณฑ์สุขภาพและสมุนไพรไทยให้ได้มาตรฐาน GPAC ขององค์การอนามัยโลก และสุดท้ายนะคะ การเพิ่มผลผลิตด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกส่งเสริมให้จัดตั้งโรงพยาบาลแพทย์แผนไทย ให้โรงพยาบาลทั้งรัฐและเอกชนเปิดคลินิกแพทย์แผนไทยในโรงพยาบาล โดยไม่กระทบกับการบริการสุขภาพโดยรวมของคนไทย การจัดงาน Thailand Medical Hub Expo 2012 ครั้งนี้ จะแสดงความพร้อมเพื่อรองรับการเปิดเสรีทางการค้าทั่วโลกตามกรอบข้อตกลงของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งจะมีผลในปี 2558 โดยตลอดระยะเวลาการจัดงานทั้ง 4 วันก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระราชกรณียกิจด้านสาธารณสุขของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรม สานุวงศ์นะคะ นิทรรศการครบรอบ 93 ปีกระทรวงสาธารณสุขการอบรมสัมมนาวิชาการและฝึกอบรมปฏิบัติการให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนที่สนใจนะคะ หลากหลายหัวข้อทีเดียว มีการนำเสนอและรวบรวมบริการตรวจสุขภาพหลายด้านจากโรงพยาบาล หน่วยงานด้านการแพทย์และก็สถานประกอบการเพื่อสุขภาพและคลินิกต่างๆ การแสดงสินค้าและบริการสุขภาพที่ได้มาตรฐานสากล ทั้งจะมีกิจกรรมบันเทิง และก็การแสดงต่างๆ ตลอด 4 วันนะคะ ร่วมพูดคุยกับคุณจุ๋ยวรัทยานินคูหาค่ะ ในฐานะที่เป็น Thailand Medical Hub Expo 2012 Presenter นะคะ มีการเสวนาประเทศไทยมีดีอะไรถึงเป็น Medical Hub และก็จะมีมินิคอนเสิร์ตนะคะจากวง Super Baker เป็นด้วยนะคะ พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการในวันที่ 30 สิงหาคมก็จะมีนายกรัฐมนตรีนะคะ นางสาวยิ่งลักษณ์ไปเป็นประธาน แล้วก็จะจัดให้มีการนวดไทยเพื่อเป็นการส่งเสริมธุรกิจนวดและสปาให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก สำหรับผู้ที่สนใจติดตามรายละเอียดนะคะ ศูนย์ข้อมูล Thailand Medical Hub Expo 2012 ติดต่อที่โทรศัพท์ 02 726 4500 02 726 4500 และ www.medicalhub2012.com นะคะ วันนี้ รายการถอดสลักข่าวก็ต้องร่ำลาไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ วันนี้ดิฉันสุดา รงค์พันธ์ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ